อดีตของแต่ละคนน่ะ ก็มีทั้งดีและไม่ดี แต่วันนี้มีคำถามก็คือว่าสำหรับอดีตที่มันไม่ดี แล้วเราเป็นฝ่ายที่กระทำความผิดนั้น จะมีวิธียังไงออกจากความรู้สึกผิดนั้นได้คะ
จะเป็นทั้งความคิดเนาะหรือจะเป็นทั้งความรู้สึกนะครับ ทุกคนลองทำตามนี้ก็ได้นะครับตอนนี้เลยนะตอนนี้ลองยกมือขึ้นมาดูมือตัวเองเลย ดูมือตัวเองปุ๊บดูมือตัวเองแล้วนะ เสร็จแล้วปุ๊บเอามือลง แล้วคิดไปถึงทะเล คิดถึงทะเลเลย คิดถึงทะเลเสร็จนะ แล้วคิดถึงภูเขา สุดท้ายเนี่ย ให้ทุกคนนะครับ กลับมาดูที่มือเรา ไอ้ทะเลและภูเขาเมื่อกี้ที่คิดถึงมัน ตอนนี้มีจริงไหม อดีตก็ตามนะครับ ที่เป็นทุกข์เนี่ยเราผ่านมาแล้วอะแล้วเรามาดูกับปัจจุบันตรงหน้าเลย เฮ้ยอดีตที่มันทุกข์เราคิดขึ้นมาเนี่ยมันมีจริงไหมหรือมันเป็นแค่ความคิดที่มันคิดเกิดขึ้นมาแล้วเราก็ไปยึดมันจนทุกข์นะครับ วิธีง่ายๆเลยก็คือว่าการอยู่กับปัจจุบันนี่แหละ อยู่กับปัจจุบันด้วยอะไรก็ได้ที่พระเจ้าบอกอานาปานสติก็ได้ไหมครับจะลงท้ายด้วยสติกายคตาสติก็ได้ อานาก็ลมหายใจกายาก็ลมหายใจ สติตัวเดียวนะครับคือมีสติอยู่กับปัจจุบันให้รู้เลยนะว่าความคิดที่คิดขึ้นมาเนี่ยมันคอยจะหลอกคุณที่ผ่านมาใช่ไหม เราก็อยู่ในโลกแห่งความคิดของอดีตบ้างอนาคตบ้างความปรุงแต่งบ้างให้มันรู้เลยว่ามันเหมือนเป็นโลกแห่งจินตนาการที่มันหลอกให้เราไปจมอยู่กับอดีตถูกต้องไหมครับแต่ปัจจุบันเนี่ย ที่บอกกับทุกคนเนี่ยลองดูมือตัวเองสิ มันมีไหมอดีตที่ผ่านมาแล้วมันผ่านมาแล้วนะครับ หน้าที่เราคือตรงนี้อยู่ตรงหน้านี้นะครับประกอบด้วยศีลประกอบด้วยสมาธิประกอบด้วยปัญญาแล้วให้รู้เลยนะว่าความคิดที่เกิดขึ้นมามันไม่จริงทำปัจจุบันเท่านั้นนะครับอันนี้คือการปฏิบัติธรรมที่แท้จริงนะคือประกอบด้วยสติเฉพาะหน้าในปัจจุบันนะครับ